Nissan Almera ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาท ภายในห้องเครื่องสะอาดสวยใหม่ไม่แพ้มือหนึ่ง คันนี้เครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบ เพิ่มความเท่ด้วยชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ด้านหน้า ด้านข้าง และด้านหลัง แม็กแท้ แม็กเดิมจากศูนย์ ภายในเบาะกว้าง สะอาดตา โทนสีดำทั้งหมดเลย เบาะด้านหลังกว้างนั่งสบาย ตูด เอ้ย ท้ายสวยมาก ภายในก็กว้าง ฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับ Nissan Almera ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเป็นรถมือเดียวนะคะ ไม่แค่ หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ ถ้าอยากได้รถนะคะ ลูกค้าต้องที่นี่เลยนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ติดตามเพจเราด้วยนะ บ๊ายบาย